ทำความสะอาด ทำความสะอาด
มันบ่ได้ปงเขาทางใต้มัน มาอยู่ บ่ นะ
เต็มเลย
หากมันยางถึงดิน
เออ
เนี่ย
มันก็ถึงแต่มันแรงอยู่เนาะ บัดนี้ฝนตกมามีน้ำก็โผล่ขึ้นแล้วบัดนี้ หากมันบ่ได้ขึ้นนี่ มันขึ้นแต่โตมัน มันสลาดใต้ครับ
หันแหน่ทางนี้เนี่ย โอ้ย ถ่ายหนังนี่เว้ย สุดยอดเลย
คันเอาออกแค่น้อยก็ได้อยู่
เฒ่าแล้วว่าเราเฒ่าแล้วว่า
เป็นพวง เป็นพวงเลย
บ่ดึงบาดเดียวมันยังมาเลย
บ่มีแฮงอย่างนี้ เราปลูกป่ามาจนว่าป่าหก เราก็บ่รู้ว่า
อบต. ก็ใส่หมวกอะไรเด้
หลายบ่ได้เห็นบ่ได้ก็แล้วบ่นั่นล่ะ
เฮ้ย ปลาดุก ถ้ามันปลาดุก เฮ้ย ปลาเขาปล่อย เห็นบ่สินะ ปลาอันนี้ลงไปแล้ว ลงไปน้ำละ มันอยู่ในหาดกันนี่ก็ปลา
เออ มันไปใส่
เอาเชือกมาเบิ่งสิตัวนี่
โอ้ย รู้แล้ว รู้แล้ว โอ้ย รู้แล้ว โอ้ย รู้แล้ว โอ้ย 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 โอ้ย
พี่แกยัง เข้าใจอยู่หั่นน่ะ
โอ้ย เอ้ย เจ็บ ยกขึ้น ยกขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ไป